สำโรงเด้อ งัวก็งามคนก็งามเลยพี่น้องสำโรง <laughs> ขอบคุณนาย เออมันหมานเด้อสำโรงพี่น้อง เอาอีกโคมหนึ่ง ก่อนสิพาเมื่อ แม่ลูก โอ้แดงใหม่ดี โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวใหญ่เท่าไหร่นั่น โอ้พี่น้องซื้อขายคึกคัก โอ้คึกคักแฮงพี่น้องมื้อนี้เบิ่ง โอ้ย เตรียมเอาไปขึ้นรถล่ะ คึกคักดีมื้อนี้ อ้าวเห็นแบบนี้กัน พี่น้องมีกำลังใจเลี้ยงเด้อครับนี่
ครับมือที่นี่ก็
ย่างเข้ามายุ่งยังยุ่งยัง
เป็นประกาศผมเลยย้ำไปว่าวันที่หยุด
ซื้อขายคึกคักครับมื้อนี้
คือวันที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในโอ้ย่างเข้ามาคนหลายครับ
ครับคอนวอยของเพิ่นเป็นรถพ่วงนะครับ ครับก็ทั้งงัวทั้งควายนะครับนะ
พวกยายเขาขายหยังนี่
หาเขามาพี่น้องหาเขามา
โอ้กุ้ง
คือมาขายกันในตลาดเท่านี้ครับที่ ครับก็บ่มั่นใจมีการตรวจอุลตราซาวด์อยู่หน้าร้านพอลีนะครับ ครับกำลัง ดำเนินการอยู่เต็มเลยครับเดี๋ยวนี้งัวควายเลี้ยงคู่กัน
โอ้มื้อนี้มื้อหลักคึกคักคักพี่น้อง ย่างเข้ามา
เพื่อความมั่นใจเลยพี่น้อง
ข้างใน
ผู้ซื้อไปเลี้ยงก็จะมั่นใจได้ว่ามัน
นี่โอ้เป็น งัวผู้งัวเนื้อ
ติดท้องดีหรือเปล่ามีนอนดีบ่ครับว่าเด้
นี่ก็เอาไปขึ้นรถให้นายห้างนะครับ
ผมเห็นแต่ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งที่เมืองใหม่นะครับนะผู้ใหญ่สุวรรณแก่นเก่าไปจกหน้าจกหลังเนี่ย
เอาไปขึ้นรถให้นายห้าง โอ้คนหลายคัก
ผมว่ามันบ่แม่นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านเด้อที่มาจก
น้องบอกถ่ายงัวงามให้เบิ่งแหน่พี่น้อง มื้อนี้มื้อหลักของ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยว น้องให้ถ่ายงัวงามกับงัวขาว มีคอมเมนต์เมื่อคืน นี่พาพี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ่งราคาเกษตรกรก่อนก่อนสิพาเข้าไปข้างในครับ แม่ลูกใหญ่ห้อง 25,000
ห้อง25,000ต่อรองได้
25,000ของใหญ่ตัวนี้ วันนี้แทงว่าแม่นี่25,000โอ้ลูก หางขาว เอาพี่น้องเนี่ยเอาไปเลี้ยงว่าพี่ดอกงัวเถิกมันเป็นราคาเนื้ออยู่
หางหลอกจังหน่อย แม่น
20,000กว่าแม่ลูก พี่น้องทางสนมมากมาก พี่น้องทางสุรินทร์มักเนื้องัวลอย <laughs> 20,000กว่าบาทแม่ลูก
ต่อได้ต่อได้ต่อเอา
125ถึง130แม่มันนี่เครื่องครบ ลูกตัวแรกเท่านั้นจังหวะนี่ เชื่องพร้อม 25,000ฮ้องไว้
ใช่ครับ ใช่แม่นี่บ่
หมอแม่ลูก
อืม
ว่าไปผูกเล่มหญ้าอยู่ลูกมันอ่านเนื้อไปเลยพี่น้องเพราะมันหางมันขาว ตัวผู้ก็บ่ผิด 25อันตัวเดียวนี่เท่าไหร่ฮะ
ผู้นี้ของเพิ่นครับ
อ๋อโอ้ของใหญ่แม่ลูก 25,000โอ้แดดเนี่ยแดดส่อง ใหญ่พระมีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
เบอร์หยังก่อน
085
085
77
77
03
03
004
004
ครับ
อยู่อำเภอใดครับงวย
พุทธการ
โอ้ทางการขอบคุณหลายๆครับ โอ้ได้เบิ่งแม่ลูก
จับเบิ่งนะ
25,000ไปพี่น้องเข้าข้างในเด้อ ไปพี่น้องสองตัว สมโตหรือสมหลอดไว้ครับตัวนี้ สมโตหรือสมหลอดไว้
หลอดครับ
สมหลอด พ่อสมพ่อได้ไว้140บวกลบอยู่ครับโอ้8 เดือนแล้วบ่ โอ้ MH119 บ่ สามหมอกเขาว่า8 เดือนเหรอ7 8 เดือนเหรอ ตั้งไว้เท่าไหร่วะ 48,000 ลูกจากตัวเลยครับสองสาม 48,000ท้องใกล้สิออกพี่น้องใกล้คลอด นมมันมีติ่ง 48,000เครื่องครบ งัวหลายพี่น้องมุมกว้างกันสิบ่ได้ปานใด ตัวนี้ก็ท้องนะครับเนาะ โอ้แดงคัก โอ้ยปองฟิวเครื่องครบ
เท่าไหร่ครับ
โอ้ นมสี่ จักเดือนครับตัวนี้ท้อง 5 เดือน โอ้7 เดือน โอ้มีแต่งัวท้องใหญ่เด้อนี่ ตั้งไว้เท่าไหร่ครับนี่ท้อง7 เดือน โอ้47ชาร์จบอสตันบอสสันอ่ะ7 เดือน137 38ครับ ตัวนี้งัวสาวเนี่ยเนาะ งัวสาวท้องแรกแม่นบ่นี่ โอ้ลูกสองบ่โอ้47 ท้องนี่พี่น้อง งัวนี่ 7 เดือนแล้วล่ะ 7 เดือนกับ 8 เดือน 47 นะ หาปองไปก่อน ตัวนี้ลามลึกดี งัวอยู่ตะการเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้ ครับ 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 47
เบิ่งหน้ามันนำเนี่ย ตัวนี้นะ
งัวหลายพี่น้อง ผมเลยถ่ายสิยากๆ เนี่ย
เที่ยงโตครับ
ขอบหูได้เบิดเอาเลย
เครื่องครับ
งัวท้องพี่น้อง เอางัวท้องไปเลี้ยง สองชีวิต ตัวนี้แยกลูกบ่ครับ เท่าไหร่ครับแยก
32
ของ 32,000
ใหญ่
ลูกใหญ่เดิน
ตึงอยู่
32,000 เชื่องตัวละ แยกลูก 32 32,000 เนอะ โอ้ งัวมันสิขึ้นเลยเด้พี่น้อง
ครับ งัวสิขึ้นแล้ว
เบิ่งหน้าเมือกมันนั่นเต็มหางแล้วนี่ พี่น้องเอาไปกัน รออีกรอบหนึ่งก็ผสมได้
นี่เพิ่นสิถมอยู่นี่ เพิ่นกำลังเร่งอยู่นี่ กำลังเร่งอยู่นี่
เท่าไหร่ก็ 32 เนาะ เออ
โค้งใหญ่ๆ หนาๆ ครับ
32 พี่น้อง
มาขึ้นแล้วไปสมเอา
เออ นี่มันจังบ่เสียเวลาพี่น้อง แม่น แม่แยกลูกนี่บ่เสียเวลา ไปเลือกพ่อพันธุ์ใส่เลย
ใส่เลย
เอาพ่อเบอร์ให้เนี่ย
098
098
616
616
3396
3396 พี่น้อง ตะการเด้อ
ครับผม
โอ้ แม่ลูกนี่ลูกแรกกันพี่น้อง ลูกสองมันตัวผู้ขายแล้ว 20,200 อยู่ เออ เหลือแต่ลูกตัวแรก ลูกแม่
ครับ แม่ก็ขึ้น พร้อมผสมแล้วครับนี่ กำลังขึ้นอยู่เด้อ
งัวงามพี่น้อง ถ่ายงัวงามให้เบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> แยกให้แหน่ครับ แยกให้แหน่จะง่ายดี
แยก
แม่เท่าไหร่บ่ แม่เท่าไหร่ ลูกเท่าไหร่แยก
ถ้าแยก ลูก 36,500
แม่เหลืออยู่
แม่ 35,500
โอ้ ห่างกันอยู่ 100 ห่างกันอยู่ 1,000 พี่น้อง 16,500 กับ 15,500 เครื่องครบเด้นี่ ขอบหูปากเพศหาง ลำมันยาวอยู่เด้
แม่เพิ่นขึ้นพอดีเลยครับ
โอ้ ขึ้นแล้ว แม่มันขึ้นเลยพี่น้อง ขึ้นอีกรอบนึงก็ผสมได้เลย
แม่นครับ กำลังขึ้นอยู่นี่
36,500 นมซีบ่มีติ่ง แม่36,500 140อยู่เด้อครับ ฮะ โอ้35 <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นเป็นตัวหนังสือให้พี่น้อง35,500ลูก ลูกมันยัง36,500ลูกแรกลูกสองมันนั่นขายแล้วพี่น้องเป็นตัวผู้ โอ้คนหลายเดี๋ยวผม เอาทายกันมื้อนี้ โอ้ตอนนั้นท้องสมโตหรือสมหลอด
ท้องครับ จะออกมกรา
น่าสมโตหรือสมหลอดด้วย โอ้โอ้ประมาณ8-9 เดือน น่าตั้งไว้เท่าไหร่ โอ้ท้อง8 เดือน55,000งัวท้อง55,000เครื่องโอ้สีบักตาลสุกในบ้านผมเอิ้น <laughs> ส่งลูกแดงดีเลยพี่น้องงัวแบบนี้55,000ประมาณ137 38นี่55,000เครื่องครบ ปีใหม่เอาไปกินน้องพี่น้องงัวท้อง นมบ่มีติ่งนะครับ55เดี๋ยวถ่ายงัวงามให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ขอบใจเด้อ เนี่ยแม่ลูก36,500กับ35,500สามตัวเนาะครับเอามา
แม่นครับเอามาสี่ครับขายไปหนึ่ง
โอ้เอาค่าน้ำมันก่อน <laughs> งัวอยู่ยางชุมหน่อยเด้อพี่น้องศรีสะเกษ พี่น้องทางยางชุมบ่เดี๋ยวเธอเบิ่งเอา เอาเบอร์ให้แหน่ครับ
095
095
643
643
5922ครับ
5922พี่น้องยางชุมเด้อขอบคุณครับมันหมานเด้อ <laughs> สาธุเอาพี่น้องเข้าแม่แยกเลยเนาะ
แยกก็ได้ครับ
เออลูกใหญ่ล่ะเดี๋ยวแม่ก็เป็นสัตว์ ลูกราคาขายอยู่นี่คือ23,500เนาะ
แม่นครับ
บ่รวมส่งข้างนอกเด้อพี่น้องอันส่งข้างนอกก็ ค่อยคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับ
แม่มันเท่าไหร่ครับแม่มัน
แม่มัน27,000ถ้าแยก
โอ้ยงัว 27,000
ทั้งแม่ทั้งลูก49,000
แม่ลูก49,000แม่มัน27,000ลูก23,000แม่ลูก49,000พี่น้อง ตัวนี้37เนาะครับเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้แม่ลูกแรก
โอ้แยกลูกมันออกอยู่เนาะ
ครับแยกลูก ลูกหนึ่งหัวลูกหนึ่ง สมได้22มื้อครับผ่านรอบหนึ่งแล้ว
งัวเถิกตัวนั้นหายมันจะสิเข้าไปได้บ่
ดื้อแน่พี่อ้าย
โอ้เนาะพี่บ่
อย่าเข้าไปทางไหนดื้อ
มันดื้อ 37 แยกลูกเด้อพี่น้อง
ครับ ลูกแรกเลย
140 เด้องัวนี่ นี่งัวตัวนี้พอเอาไปเลี้ยงนะครับ 37 ต่อรองได้ สีแดงเครื่องดำ
เครื่องดำครับ นุ่มบ่มีติ่ง
งัวเถิกหายเด้อพี่น้อง ข้างหลังผมอาจจะบ่ไป แต่งัวตัวนี้เครื่องดำเด้อ เอาไปแม่
เอาให้เจ้าทาย
โอ้ย ไปเลย
เนี่ย ไปทางไหนได้ โอ้ย
แล้วงัวเถิกระวังเด้อ งัวเถิกตัวนั้น มันตำเลยนะ เออ
ย่างไปเลย
อย่าไปใกล้เด้
เออ
อันงัวแม่บ่ติ เดี๋ยวตัวงัวเถิก
นั่นนั่นนั่น เอาพี่น้อง พอดีงัวมันหายก็เลยบอกน้องอยู่ 37 37 ข้างหลังมาไปดีกว่า อันตรายโพด ข้อมูลทำนี่งัวอยู่ทุ่งศรีเด้อพี่น้อง เออ ตัวเถิกพอได้อยู่ 23,000 นี่เถิก 23,000 นั่น 27,000 ก็พอซื้อครับ ใหญ่ดีนะ สามตัวเนาะมา
สามตัวครับ
เอาทุ่งศรีขอเบอร์ไปเนี่ยครับ
063
063
303
303
7437
7437 พี่น้องอยู่ทุ่งศรี
อุดม
มันหมานเด้อ
ครับ
ไปพี่น้อง
หมานอยู่ หมานอยู่
หมานอยู่แม่นบ่ คนหลายเนาะ
เพิ่นมาถามไปแล้ว
ฮะ
อีแม่เพิ่นมาถามไปแล้ว
เพิ่นให้เท่าใด
เพิ่นก็สิให้สามกว่าๆนี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นเอา 35 ว่า
โอ้ มอง
เดี๋ยวก็เด้อ
มองเอาเลยมาอยู่ตลาด 35 นี่ พอซื้องัวแม่นี่
พอซื้อที่มันดี
มันสดน้ำแล้วลูกเนี่ย
งัวตัวสาม มันเป็นงัวตัวสามเนาะ ภาษาผมเหมือน โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวสิถามชาโลเล่สองตัวให้ ไล่แล้วได้ชาโลเล่ถามเลย
คู่นี้ผมจะเอา 38,000 นะครับ
38,000 ตัวละ 19,000
ตัวนี้ 20,000 ตัวนี้ 18,000 จังซี่
เอาพี่น้องแยกง่ายดี งัวสาว เล่สาว 20,000 กับ 18,000
ครับ พร้อมสม
สาวพร้อมสมพี่น้อง ชาโลเล่ 13 14 เดือนก็เป็นสัตว์แล้ว เป็นสัตว์เร็ว บ่คืองัวบราห์มัน งัวบราซิลนี่พี่น้อง 28,000 คือตัวใหญ่แท้เด้อ เท่านี้กัน 28,000 ลำยาวอยู่
5,500 ครับ 30,000
28,000
โอ้ ตัวนี้ 18,000
โอ้ 18,000 18,000 พี่น้อง ลำผิด เดี๋ยวสิขึ้นเป็นตัวหนังสือ 130 อยู่
ตัวนี้ 18,000 นะครับ
18,000 สาวพร้อมสม
35,000
18,000 เอาไปเลยครับ เล็บชมพูเด้อโอ้งัวสาว
บ่มีตำหนิหยังครับ ประกันตำหนิ
18,000 กับสองนะ
ครับ 20,000 ครับ
20,000 นี่ ให้ทายเลยพี่น้องเบิ่งละ 20,000 130 อยู่ครับ เอาเป็นคู่เลยพี่น้องนี่ <laughs> งัวตัวสองตัวนี่ เอาไปเลี้ยงคู่กันโลด
คู่รถได้ครับ
พี่น้องกัน พี่น้องมักเล่นี่ งัวทรงเดียวกันเลย ราคาเกษตรกรนำ 18,000 กับ 20,000 20,000 กะ คันขายอยู่นี่ก็ต่อรองได้พี่น้อง ชาลูเล่ เอาอ้ายฝากเบอร์อยู่บ่ อ้ายสะดวกบ่
ครับ 066
066
059
059
4416
4416 พี่น้อง
อยู่ทุ่งศรีอุดมครับ
ทุ่งศรีเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ บ้านนำพ่อไหนจ้ะ โอ้ พ่อไหน พ่ออิง เดินทางก่อน คนหลายๆ เด้อ เดี๋ยวสิฟ้าวถ่าย ฟ้าวออกไปก่อน โอ้ คนลุ่มดีแท้ ลุ่มสี่ งัวประมาณปีหนึ่งเท่านั้น
ปี 5 เดือน
โอ้ ปี 5 งัว 17 เดือนแล้วตัวนี้ พร้อมสมแล้วเด้พี่น้อง แต่สมบูรณ์ 16 17 เดือนก็เป็นสัตว์แล้ว งัวพวกบราห์มัน 43 140 บวกลบ หนอกใหญ่หลังตรงอยู่ตัวแม่ เบิ่งน้ำ เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย โกกหางมันจับสูงนี่ 43 เอามาตัวเดียว
แม่น มาหลายตัวอยู่
ขายเบิดแล้ว มา
ขายหมดแล้ว เหลือตัวเดียว
43 พี่น้อง เอา เปรียบเทียบราคา เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับ สะดวกบ่
ฮะ
มีเบอร์โทรอยู่บ่
มี
เบอร์หยังครับ
087
087
259
259
9577
9577 ว่าเชื่องพร้อม
เออ
จับได้บายได้
จับได้บายได้ รับประกันทุก
ของงามกันแม่ลูก แม่ผสมเรดบอยไว้แล้ว เดือนกว่า งัวก็มัน 5-6 เดือน งัวแม่ งัวลูก
ง่ายไปทั้งไม้กันนะ
นี่ 120,000 แล้วครับ 120,000 125,000 พี่น้อง ฮ้องไว้ แม่ผสมไว้แล้วเดือนกว่า เรดบอย นี่สมบูรณ์นี่พี่น้อง งัวสองตัวนี่ สังเกตจากการเคี้ยวเอื้อง สังเกตเบื้องต้น เชื่อง จับได้บายได้ ถ่ายหน้าให้เบิ่ง เครื่องครบ ขอบหู ปาก เพศหาง 125,000 แม่ผสมไปล่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งท้ายเบิ่งน้ำไต้ เบิ่งท้าย หางลามเป็นพัวดีเด้อพี่น้อง เกือบถึงขี้ดิน 125,000 บาท โอ้แม่150เด้อพี่น้องสูง น้ำไต้นี่เกรดเอเด้อพี่น้อง นี่ มาแต่น้ำไต้งัวแม่ เป็นแผ่นเลย พี่น้องงัวอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอสำโรง
โอ้สำโรงอุบลนี่ตัวนี้ ฝากเบอร์ไว้ดูครับสะดวกบ่
065
0หยังก่อน
065
065
265
265
9199
9199พี่น้องสำโรงเด้อ งัวก็งามคนก็งามเลยพี่น้องสำโรง <laughs> ขอบคุณนาย เออมันหมานเด้อ สำโรงสำโรงพี่น้อง เอาอีกโคมหนึ่งก่อนสิพาเมื่อ แม่ลูก โอ้แดงใหม่ดี ขาแข็งใหญ่ครับ ขาหลังมันเหยียดตรงดีงัวแม่ แม่ลูกเท่าไหร่ครับแม่ลูก
ลูก95
95ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวลูกมันเนี่ยมันลูกซีไว้แม่มันเนี่ยเป็นลูกแจน
แม่ใจแอนลูกซีวาย95เปิดไว้
ท้องว่างครับท้องว่าง
ลูกมันยัง 3-4 เดือน
4 เดือนกว่าเนี่ยนะ
โอ้4 เดือน95ถ่ายงัวงามให้พี่น้องเบิ่ง
ถ้ามันจด F กับตัวนี้ F1 F2 นะ
ลูกตัวแม่ โอ้ซีวายเดี๋ยวข้อเพิ่นด่างแน่นิดหน่อย95เด้อพี่น้องเปิดไว้ แม่ลูก แม่มันล่ำยาวนี่พี่น้องน้ำไตเด้อใส่เบิ่งน้ำไตมัน
ขายงัวเถิกตัวหนึงได้หำ
น้ำล่างมันนี่งาม145อยู่ครับสูง 95อ่ะเดี๋ยวไทยงองามให้พี่น้องเบิ่งสองโคมนะ แรงใหม่ดี เครื่องครบ สองเอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่ ฝากเบอร์ไว้บ่
093
093
553
553
6467
6467พี่น้องงัวอยู่ตะการเนาะ
แม่นครับ
ขอบคุณครับมันหมานเด้อคอมเมนต์มาเมื่อคืนถ่ายงัวงามให้เบิ่งแนว <laughs> ผมถ่ายไปหลายแล้วครับตัวนี้เป็น ตัวเดียวครับ ท้อง ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย สูง 150 บวกลบ เชื่องครับ จับได้บายได้ โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งหน้ามันก่อน
หน้างามๆ ครับ แดง สีแดงดี
เบิ่งหน้าคมเนาะ เชื่องจับได้บายได้ งัวแบบนี้เป็นตาเลี้ยงเด้อพี่น้อง เบิ่งหู
หูเพียงปากครับ
พอดีเลยลูกกระทบ ขาแข้งใหญ่ ตั้งไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้ 65,000
65,000 พี่น้อง ท้องออกฟอร์ด
2 เดือน
2 เดือน
ครับ ท้องแรก
ตรวจท้องเลยนะพี่น้อง ขายราคารับประกันท้อง
ครับ รับประกันท้อง
เรียบ
นมสีบ่มีติ่งครับ
นมงัวสาว ท้องแล้ว
ข้อขาติดโบดเบิด
ติดโบด ขาหน้าดำ ข้อเท้าหลังดำ นี่หางลามเป็นพัว เบิ่งกกหางก่อน จับสูงนี่ แหม กกหางจับสูงนี่ ตั้งไว้ 65 พี่น้อง 65,500 บาท งัวท้องเด้อ
ส่งให้ 100 โลครับ
ส่งฟรี 100 โลพี่น้อง น่าสนใจ ยืนเชิดยืนงามดี เอาไปไว้ในคอกพี่น้อง เพราะมีคนย่างมาเล่นนำอยู่ในงัวแม่นี่ <laughs> เขามาเบิ่งงัวนะ เออ
แก้วกินน้ำบ่ได้แห้งจัง
เออ <laughs> น้ำแข็งซื้อใส่กระติกไว้ครับ คันมีติดคอกไว้ซ้ำนี่ เขามาเบิ่งงัวครับ มาเล่น มาเบิ่งงัวงามนำ เอาเบอร์ให้หน่อยครับ
ครับ 090 ครับผม
090
2345
2345
329 ครับ
329 พี่น้อง
ผม งัวอยู่ ยุทธการพืชผลครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ